สวัสดีค่ะมาพบกันแล้วนะครับกับช่อง BJ วันนี้เนี่ยผมก็มาเข้าร่วมแก๊งล่าไนท์กับลิงนะอุ๊ย กับแก๊งตาคิมนะคะผมเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกนะครับ นี่เลยแล้วขอแนะนำ ZGoldTH รับบริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเซฟสี่ช่องหรือ หก ช่อง ก็สามารถไปจัดกันได้เลยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับ ถูกปลอดภัยบริการไวต้อง ZGoldTH เท่านั้นนะคะลิงก์เติมอยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะ
ยา เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวนดิ
ไปดีสวนไปดีสวนได้ดีตายสอง
สวย
เฮ้ยไหนเราเดินนำหน้าเนี่ยไหนเดินตามหลังได้ไงวะ
ลิงสวนไป เอ้ยลิงลิงน็อก
เออเรียบร้อย
เฮ้ยช่วยลิงด้วย ตายอีกตัวนึงอีกตัวนึง รู้อยู่ไหนอีกตัวนึงอ่ะ
ผมต้องให้
ไม่รู้วะ ไอ้กระเด็น
เอา
ไปไหนวะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย เอาเอา
เกือบแล้ว
ไหนมาข้างหลัง
เอา เอา
ไปจาก ปะเย้ สวนไงโดนซะ
อืม แล้วผมสวนนะ
เพจสาวยังสวยอ่ะ
ไอ้ก็บอกน่ารักกดไอ้ตูนเนี่ย
เป็นเรื่อยเปื่อย
ใช่ป่ะตื่น โอ้คนดูมั่วว่ะ
หาช่องตะคิมไม่เจอพิมพ์ไป ยู แบน ก็ก็เจอแล้วครับ Y O U B A N
เออเอาดิ เออ
แตกสิบ
เหมือน
ได้ไหม
ยัง
อ๋อ
ในบ้านในบ้าน
อะไรวะ ต้องผู้หญิงนะ
ตื่นตายเหรอ
เกือบตาย ไม่ได้ติดใจครับอันนี้เล่นไม่เขายังไม่
โอ้โอ้โอ้เฮ้
สามเด้อ วันนี้คนมันออกไปแล้วอ่ะตัวหนึ่งอ่ะมันวิ่งลงไปอ่ะ วิ่งลงไปตัวหนึ่งอ่ะ
อืม
ตอนไหนกูไปไหนวะเอาไหนกูแตก
เอา
ใส่ไหนปะน่ะ เดี๋ยวเก็บไหนดิโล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 
ผมแตกอยู่บนเขาพี่โทษทีครับมันเข้าหัวผมเลย
ได้ใส่ไหนเปล่าจะไปเก็บให้
<laughs>
ใช่
ในเพื่อนตกแล้วก็เก็บมาเล่นสิครับ
ที่ใหม่เหรอ
รออะไรอ่ะ
ก็โดนตีนี่แหละโดน อาร์ พี เค ยิงแน่เลย
ใช่ใช่ใช่
ดีเจเน็ตแหละ
พี่เน็ตพี่เน็ตพี่เน็ต
ผมมาได้เน็ต
ตายแน่เลยแค่ลืมยามาอันเดียวอ่ะ
โอ้โห ผมก็ตายแต่มันตายละ
มันใครอ่ะ
มาจากไหนอ่ะ
นี่แหละฮะที่มาของเกือบหลับแต่กลับมาได้
เก็บของมาไอ้นี่ปล้นของ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้
ซื้อน้องซื้อไนท์
มันปล้นหมดเลย ของมาเด้อ
หักสามหักสามรอแป๊บ
ลิงโหนอ่ะเดี๋ยวรอ
เดียว เหลืออยู่คนเดียวเนี่ย
คนดูบอกว่าคุณคิมกลับเข้าป่าแล้วล่าสุด
อ๋อมันก็ต้องมีบ้าง
อันนี้ผม reset ตัวเพิ่งเสร็จนะครับ แต่ว่าในตีก็คือจากผมไปหมดแล้ว
ว่าเลย
จะให้
คือ
อ๋อ
เอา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 
โลกอย่าโลกไปจากอย่าโลกไปจาก มันคือบอส
ตีที่ยิงตะคิมนะครับ วิ่งผ่านคอกม้าแบบนี้ผมก็ไปจัดเลย เอาคืนให้ตะคิมหน่อยครับ
หนัก
แสบตาว่ะ Speak English เอ่อ don't speak English เอ่อ speak Thai language Yeah, English a little bit.
วะ
เอาเลเซอร์
ตัวมันหนักจัดอะไปจาก
ได้ครับที่เจ็ดนะครับ
มันจะเท่าไหร่กันเชียววะ
อะไรว่าขอสองเกมแล้วว่าโอม
ข้างล่างตัวข้างบนตัวข้างนอกตัว
แก้ปวดครับโอเคครับ
เอาดีสโมกให้มันด้วย
อยู่พิษโลกครับ
เออ อยู่ข้างเลย
ร้อยแปดสิบแล้ว
หมอนี่เขารู้ทันนะครับ เขารีบถอดไนท์เก็บเลยนะ
จุ๊บจุ๊บ
เสียดายมาก
ไม่เด้งอ่ะดิมัน
ตัว เจอเฮ้ยเอาสองว่ะไอตูนเอาเรื่องจัด
มันจะเท่าไหร่เชียววะ
เฮ้ย เฮ้ย จ้า
มาเป็นสิบก็ไม่กลัว เออ เราเล่นนะเราเล่น
ไม่ได้ใครมาเนี่ย เดิน ตายระเบิดเหรอเอ้า
อืม ตอนปลามามันเอื้อแล้วไง
ไปเคลียร์ของเลย
เกมนี้ผมฟาร์มแบบอิ่มๆจุกๆเลยครับ หมดแมปแล้วด้วย
มีเล่นรอ
สวัสดีคนดู ทุกคนเลยนะครับ ผมพูดผิดแล้วผมก็ไปต่อไม่ถูกเลย <laughs> ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ ของเพื่อนผมผมไม่เก็บแล้วครับผมโยนทิ้งเลย ผมเก็บแล้วผมก็อุ้ย skin โคตรสวย ผมเก็บแล้วผมก็เอาไปโยนทิ้งที่อื่น จุดไฟเผาด้วย save ก่อนพอดี ฮ่า
สุด
ครับ
ผมโดนไนท์ด้วยเหมือน
บีเจเล่นไหนหรอ
ไปด้วยได้ไหมครับ
กันนะเนี่ย เย็บเย็บ
ไอ้ยา
โดน donate มาดิ
ไปด้วยได้ไหมครับ
ใช่ครับว่าไงหมู
มาคนดูผมทำ
แต่งตรงข้ามไปวะ
ไนท์ให้แล้ว โอ้ ไฟฉายใครวะน่ะ
เอาไงตะคิมเล่นหลังปะหรือไง
นู่นเลยอะไอ้ตูนมันไอ้เขาเดียวอะ
เออไปเล่นไปเล่นหน้าเดี๋ยว เอาไปละ
คนโหด
แบบ
จับปืนอะไรมันก็โหดครับคนดู
มันจะเก็บไหนเพื่อนมันจะเก็บไหนเพื่อน
ไหนเพื่อนอะ
ผมปา ตาย
เจยิงแหละ
ปะไปจาก
มีไหน
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวติดเขียว
ตายแล้วปะ
ครับครับ
อะ ตัวหนึ่งนะ
อืมอวกาศโอ้ย
มันใส่โอกาสเหรอพี่เจ
ครับ
เหลืออีกศพหนึ่งเหลืออีกศพหนึ่งครบแล้วยิงสองตัวเองแล้วยิงสองตัวเอง
อกเกือบแตกคนนั้นนะ
หมวกดำหมวกแก้วหรือว่าเป็นไรอ่ะ
คนน่ะดิเมื่อกี้
มีคนบีเจ
ครับ
ตายไว้ จะดักอะไร
เฮ้ยไอ้ตูนไหนไอ้เหี้ยหลังบ้านเลยเขาหน้าแยะ
หลังบ้านไกลๆนะ
เออหลังบ้านอ่ะเออ
โอ้โหมุมมันแค่หัวเองอะตะคิม
นี่จัดอะไรวะเนี่ย ได้เหรอ
เออตายเข้าหน้าเหมือนกันอะ
หัวทุกเม็ดเลยเอ้า
โอ้ไอคนเดิมเลยตะคิมไอที่นี่แหละ ใช่ไหม เอ้ยเสียดายแม่ง แต่แหละบ้านนั่นแหละที่เราไปอะ หลังอีกหลังอีกหลังอีก
น่าจะนั้นนะ ตัวเดียว
เด้งรอนะบีเจ เด้งรอ
เล็งรอแล้วมันยังไงอ่ะเออ
นี่ไงไหวกับพี่เจเหรอ ไหวเหรอไหวเหรอไหวเหรอ
เออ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 
เออเออเอาดิ
เออ
กองเชียร์ก็คือ cheer up ไม่ไหวแล้วนะตอนนี้
เออ แล้วตบเต็มอ่ะ <laughs> บีเจอ่ะตบปีอิ่มอ่ะ
เออ
ตบปีตึมอ่ะ
อืม
ไปแล้วเนี่ยพี่เจอะถอดไหนออกหมดเลย
เก็บไว้อ้วนเลยเด้อ
อือฮึ
บีเจ stream ในไหนในตอตอครับตอตอบ้านแดง กดดูได้เลย
เอ้าเขาออกไปแล้วเหรอ ผมก็ตั้งหน้าตั้งตาเก็บไม่ได้ฟังเลย เดี๋ยวขออนุญาตแวะขายของนิดนึงนะคะผมเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ LOOTDERBY นะคะนอกจากมีแข่งเดี่ยวแล้วตอนนี้เขาก็มีแข่งแบบประเภททีมด้วยนะคะผมวันที่ สิบสี่ มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะใครที่สนใจอยากเข้าร่วมเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมได้เลยนะคะวิธีการสมัครคือเมื่อเราเข้าสู่เกม Arena Breakout แล้วนะคะที่ล็อบบี้ด้านขวามือเนี่ยจะมีคำว่าทัวร์นาเมนต์ LOOTDERBY นะคะเพื่อนๆก็คลิกเข้าไปได้เลยพอเข้าสู่หน้ากิจกรรมแล้วก็คลิกเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม อันนี้ก็คือเข้าร่วมกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะผมการแข่งขันประเภททีมนะคะ map ที่ใช้ในการแข่งขันคือ map คลังแสงโหมดอีเวนต์นะคะผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมเข้าไปสมัครกันเยอะๆนะคะส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากได้หมวกของ Arena Breakout สองรางวัลนี้นะครับวันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรมาแจกทั้งนั้นเลย แค่เพื่อนๆคอมเมนต์พูดคุยกันตามปกติ สามารถเสนอคอนเทนต์ที่อยากให้ทำได้เช่นเคยนะคะผม เดี๋ยวถ้าผมเลือกใครก็เดี๋ยวผมจะไปเม้นใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลย ถ้าใครชอบคลิปล่าไนท์กับแก๊งลิงนี่ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าอยากเห็นผมเล่นกับแก๊งลิงอีกก็สามารถบอกได้เลยนะครับผมใครสายดูคลิปอย่างเดียวว่างๆอย่าลืมมาดู stream ผมด้วยนะคะช่วงนี้ก็จะมา stream เกือบทุกวันเลย อาจจะมาเย็นละช่วงนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะผมเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย